คันเร่งไฟฟ้าใส่แล้วจะแรงขึ้นไหม อันนี้คือคันเร่งเดิมๆติดรถมานะ เหยียบยกเร่ง เหยียบยกเร่ง เหยียบยกเร่งก็คือต้องรอจังหวะรอช่วงอะไรประมาณนี้นะ แบบนี้มันไม่ทันใจวัยรุ่นไง คือเหยียบแล้วต้องรอแป๊บหนึ่งรอบมันถึงจะมา มันรู้สึกช้าไปหน่อย เปลี่ยนเป็นคันเร่งไฟฟ้านะ ก้มไปที่คันเร่งเนี่ยมันจะมีปลั๊กสวิตช์ไฟเนี่ยแค่ดึงออกมา แล้วเอาคันเร่งไฟฟ้าตัวนี้ไปคั่นกลางไว้ เสียบง่ายๆแค่นี้เลย อย่าลืมติดตั้งสายรีโมทแล้วล็อก cable tie ให้แน่นแบบนี้ด้วยนะ แล้วสายรีโมทอ่ะเขามีกาวสองหน้ามาให้ก็ติดตรงที่เราชอบได้เลย หลังจากสตาร์ทเครื่องแล้วลองมาเร่งกันดูซิเป็นยังไง เฮ้ย พอเหยียบไปแล้วมันติดเท้าเลยเห็นไหมเร่งมาเร่งมาคือรอบมาไวมาก แล้วเขายังปรับการตอบสนองจะเร็วจะช้าได้ด้วยนะ มี step ที่หนึ่งกระพริบหนึ่งที step ที่สองกระพริบแบบนี้ step ที่สามก็คือกระพริบสามที ส่วนกด step ที่สี่ก็คือจะกลับไปใช้ค่าของโรงงานค่าเดิม โดยไม่ต้องถอดตัวนี้ออกอ่ะเอ้ยเขาก็มีให้เราเลือกด้วยนะ สรุปใส่ไปแล้วเนี่ยเครื่องมันไม่ได้แรงขึ้น แต่อัตราการตอบสนองของคันเร่งเนี่ยเหยียบแล้วมาเหยียบแล้วมาเนี่ยมันไวขึ้นมันเป็นแบบนี้ ถ้าถามว่าถูกใจไหมผมบอกเลยว่าสุดๆอ่ะใครมีรถนะซื้อไปใส่เถอะโหเหยียบโคตรมัน คันเร่งไฟฟ้าจาก ECUshop ชื่อนี้ไว้ใจได้ ใครมีรุ่นไหนใส่ได้หมดเลยไปเลือกเอาให้ตรงรุ่นที่ตัวเองใช้นะ ราคาโปรโมชั่นกดดูตรงนี้ได้เลย